ทำไมเราถึงจุดเทียน2เล่มบูชาพระธรรม จากตอนที่แล้วหลวงพี่ได้พูดถึงเราจุดธูป3ดอกบูชาพระพุทธเจ้าไปแล้ว ท่านใดยังไม่ได้ฟังก็สามารถย้อนกลับไปฟังได้นะ สำหรับพระธรรมนั้น เราใช้เทียน2เล่มจุดบูชา ก่อนอื่นก็ต้องรู้ก่อนว่าพระธรรมคืออะไร พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีทั้งหลักธรรมและวินัยให้เราได้ศึกษาและปฏิบัติตาม พระธรรมนี้เปรียบดังตะเกียงไฟ ที่ส่องสว่าง ส่องให้เราเห็นทางดี ทางชั่ว ทางบุญ ทางบาป ทางสวรรค์ แล้วก็ทางนิพพาน อุปมาเหมือนเวลาที่เราเดินทาง หรือเวลาที่เราจะเดินไปที่ไหนก็ตาม ในบ้านก็ดี นอกบ้านก็ดี ถ้าสถานที่นั้นมีแสงสว่าง เราก็มองเห็นทาง เราก็เดินทางได้อย่างสะดวกราบเรียบ ไม่หกล้ม ไม่สะดุดอะไรก็ตาม ที่ขัดขวางในการเดินทางของเรา เช่นกัน พระธรรมก็เหมือนกับเป็นตะเกียงที่ส่องให้เห็นว่าสิ่งใดดีชั่วบุญบาปถูกผิดควรไม่ควร ทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกที่จะปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้อง และละเว้นสิ่งที่ไม่ถูกต้องได้ คุณโยมลองคิดดูนะ ถ้าโลกนี้ไม่มีพระธรรมเลยโลกนี้ก็จะมืดมิด และคนก็จะไม่รู้ชั่วไม่รู้ดี ไม่รู้ควรไม่ควร มนุษย์ก็จะเบียดเบียนกันเอง สร้างความทุกข์ให้แก่กันและกัน และคนในโลกก็จะอยู่อย่างไม่มีความสุขเลย ตรงกันข้าม ถ้าที่ใดมีพระธรรม ที่นั่นก็เหมือนมีความสว่าง คนก็รู้ว่าสิ่งใดดีชั่วถูกผิด สามารถเลือกในการทำสิ่งที่ถูกต้อง ละเว้นจากสิ่งที่ผิด สิ่งที่ชั่วได้ มนุษย์ทั้งหลายก็มีความสุข นี่แหละคุณโยม คุณค่าของพระธรรม แล้วทำไมเราต้องจุดเทียน2เล่มบูชาพระธรรมด้วย ไม่ใช่เทียนเล่มเดียว เรื่องนี้มีเหตุผลที่ลึกซึ้งมากนะคุณโยม พระธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ มีมากมาย เป็นตู้พระไตรปิฎกเลย ถ้านับจำนวนก็ถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ แต่เมื่อย่อให้สั้นที่สุด พระธรรมสามารถแบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆ ซึ่งเราก็ใช้เทียน2เล่มนี่แหละ บูชาพระธรรมทั้ง2ส่วนนี้ เทียนเล่มแรกจุดเพื่อบูชาธรรมรักษากาย ธรรมรักษากายหรือที่เรียกว่าวินัย คือข้อปฏิบัติที่เกี่ยวกับการรักษากาย รักษาวาจา ให้ประพฤติดี ไม่ทำผิดศีล ทำให้เรามีความประพฤติที่ดีงาม เป็นที่เคารพนับถือของผู้อื่น ส่วนเทียนเล่มที่สอง จุดเพื่อบูชาธรรมรักษาใจก็คือสมาธิและปัญญา เป็นธรรมที่ฝึกจิตใจให้สงบ มั่นคง ผ่องใส และมีปัญญา รู้เท่าทันความเป็นจริง รู้เห็นตามความเป็นจริงของสรรพสิ่งทั้งหลาย ทำให้ดำเนินชีวิตด้วยความสงบ ดังนั้นเทียนสองเล่มนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของ ธรรมะ รักษาใจ และวินัยในการรักษากาย เมื่อเรามีทั้งธรรมะและวินัย เราก็จะสามารถดำเนินชีวิต ได้อย่างสมบูรณ์ มีทั้งความประพฤติที่ดี และจิตใจที่บริสุทธิ์ด้วย ดังนั้นทุกครั้งที่เราจุดเทียนสองเล่มนะคุณโยม เราจุดเพื่อบูชาพระธรรม และหลวงพี่อยากให้โยมทุกท่านเนี่ยได้ระลึกถึงความหมายนี้ เราไม่ได้แค่จุดเทียนตามพิธีกรรมตามประเพณีเท่านั้น แต่เรากำลังแสดงความตั้งใจ ที่จะปฏิบัติตามพระธรรม ทั้งในส่วนธรรมรักษากาย ด้วยศีลอย่างน้อยศีลห้า และรักษาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ด้วยสมาธิและปัญญา เมื่อเราทำได้เช่นนี้ ชีวิตของเราก็จะสว่างไสว เหมือนแสงเทียนที่ส่องสว่างขจัดความมืด นำพาเราไปสู่ความสุขความเจริญ และในที่สุดก็จะสามารถพ้นทุกข์ได้ ตาม รอยบาทของพระพุทธเจ้า ในที่สุดนี้หลวงพี่ขออวยพรให้ญาติโยมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ตามที่เป็นบุญกุศล ขอให้สำเร็จให้สมปรารถนา ให้มีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างไสว ดุจแสงเทียน ดุจแสงอาทิตย์ ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงาม จงทุกประการเทอญ เจริญพร